เคยใช้น้ำมันจิ้งเหลนแต่ไม่ได้เรื่องสักตัวเลย
แต่ไม่ได้เรื่องสักตัวเลย
เรื่องของผู้ชาย ก็ไม่พ้นเรื่องของบนเตียง แต่ปัญหาหลักๆเนี่ยมันเรื่องน้องผู้ชายผม มันไม่ใหญ่มันเล็ก และจะหาอะไรให้มันใหญ่ไม่ว่าน้ำมันจิ้งเหลนสบู่กินยามันก็ไม่ได้ผลสักเรื่องเลย จนผมมาเจอซีนายขวดนี้ ตอนแรก เพื่อนผมแนะนำมาแต่ผมไม่กล้าใช้ กลัวอันตราย ผมก็เลย ไปดูรีวิว แต่ตัวนี้มันมีอย.ด้วยปลอดภัยโอ้ย ผมเลยสั่งมาสั่งมามาลองดูแค่อาทิตย์เดียว โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งอวบเลยแต่ที่สำคัญ ทาแล้วไม่ต้องล้างออกไม่เหนียวด้วย ส่วนการนวดสลับซ้ายสลับขวาเหมือนรีดนมวัวห้านาทีจบเลย